ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 1 อนุ 5 อาวุธ หมายความรวมถึงสิ่งซึ่งไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาจะใช้ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ ฎีกาสำคัญ อาวุธปืนแม้จะไม่มีลูก และไม่สามารถใช้ยิงได้ก็เป็นอาวุธโดยสภาพ มีดปอกผลไม้ แม้จะไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ แต่เมื่อจำเลยได้ใช้มีดนั้นแทงผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัส จึงเป็นอาวุธ แม้มีดคัตเตอร์จะไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ แต่เมื่อเอาออกมาขู่เข็ญจึงเป็นอาวุธ แม้มีดจะไม่ใช่สิ่งซึ่งเป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ตามพฤติการแห่งคดีเห็นได้ว่าจำเลยจะใช้มีดที่พกพาติดตัวไปประทุษร้ายร่างกายของผู้เสียหาย ถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ มีดดังกล่าวจึงเป็นอาวุธ สเปรย์พริกไทยมิได้ผลิตขึ้นเพื่อทำร้ายผู้ใด จึงไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ ทั้งไม่อาจใช้ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ เคียวซึ่งโดยปกติใช้สำหรับเกี่ยวข้าว หญ้า ไม่ใช่อาวุธ